มื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปคีบ คีบตันละ100เนาะปีนี้เนาะ ตันละ100ค่าคีบ จ้างคนขับตันละ20 บาท เจ้าของรถได้80
ค่าหวานค่ายาไปก็จ้างถือจ้าง
รถไถบ่มีผู้จ้างเลยแต่รถไถ
โอ้ยรถเนาะเพื่อออกรถ
ผู้ใดก็มีรถติ
ว่าคือเฮียนผู้เดียวนี่ก็ดีแต่ว่ามีคือเฮียนผู้เดียวคือมีอ้อย แต่ว่าบ่มีลูกน้อง ตัดอ้อย
มีผู้ใดอยากได้ก่ออันริปเปอร์
บักกันนั่น บักกัน ดิด
ซื้อมา40,000น่ะตอนนั้น ว่าขายเท่าใด
<laughs>
ซื้อมา40,000
ว่าบ่มีเงินสด
โอ้ คันบ่มีก็บ่นั่นน่ะ